ซิ่งสยอง คืนผีเฮี้ยน เอ็มแบงค์และเบนซ์สามเพื่อนซี้วัยสิบเจ็ดอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแถวชานเมือง ชีวิตของพวกเขาจืดชืดและน่าเบื่อวันๆเอาแต่เที่ยวเตร่โดยไม่สนใจการเรียน ทั้งสามมักจะหนีเรียนไปนั่งสูบบุหรี่ที่สวนสาธารณะท้ายหมู่บ้าน หรือไม่ก็แอบไปดื่มเหล้าเถื่อนที่ซื้อมาจากร้านชำในซอย พ่อแม่ของทั้งสามพยายามตักเตือนลูกๆแต่ก็ไม่เป็นผล เอ็มเป็นลูกคนเดียวของครอบครัวที่พ่อแม่หย่าร้างกัน เขาอาศัยอยู่กับแม่ที่ต้องทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูเขา ส่วนแบงค์มาจากครอบครัวฐานะดีแต่พ่อแม่ไม่มีเวลาให้ เบนซ์เองก็มีปัญหาครอบครัวพ่อของเขาติดเหล้าและมักจะทะเลาะกับแม่เป็นประจำ คืนหนึ่งหลังจากทะเลาะกับแม่อย่างรุนแรงเบนซ์โทรชวนเพื่อนทั้งสองออกมาดื่มเหล้า ทั้งสามนัดเจอกันที่ร้านสะดวกซื้อกลางซอยก่อนจะซื้อเหล้าเถื่อนจากร้านชำเจ้าประจำ พวกเขาเดินไปนั่งดื่มที่สวนสาธารณะร้างท้ายหมู่บ้าน ขณะที่นั่งดื่มไปคุยไปเอ็มสังเกตเห็นบ้านร้าง หลังหนึ่งไม่ไกลจากสวนสาธารณะ เฮ้ยพวกมึงรู้ไหมบ้านหลังนั้นน่ะ เขาว่ากันว่าผีดุมาก เอ็มเล่าด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น แบงค์ทำหน้าไม่เชื่อ มึงเชื่อเรื่องผีๆพวกนี้ด้วยเหรือวะ กูไม่ได้เชื่อหรอก แต่คนแถวนี้เขาเล่ากันว่ามีคนตายในบ้านหลังนั้น แล้วก็มีคนเห็นดวงไฟลอยๆตอนกลางคืนด้วย เอ็มเล่าต่อ เบนซ์ฟังแล้วรู้สึกขนลุก เออ กูก็เคยได้ยินเหมือนกัน แต่ไม่เคยเห็นอะไรกับตาตัวเองหรอก ทั้งสามดื่มต่อไปเรื่อยๆจนรู้สึกมึนเมาและคึกคะนอง เอ็มเหลือบไปเห็นมอเตอร์ไซค์เก่าๆคันหนึ่งจอดอยู่หน้าบ้านร้างจู่ๆเขาก็เกิดความคิดบ้าๆขึ้นมา เฮ้ยไปขโมยรถคันนั้นมาซิ่งกันไหม เอ็มเสนอด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ แบงค์ลังเลเล็กน้อย มึงบ้าไปแล้วหรือวะนั่นมันผิดกฎหมายนะโว้ย แต่เบนซ์กลับสนับสนุนทันที เออไอเดียเจ๋ง ไปกันเลย เราแค่ยืมมาขี่เล่นแป๊บเดียวเองเดี๋ยวก็เอามาคืน ทั้งสามช่วยกันลากรถออกมาอย่างเงียบๆพวกเขาพยายามไม่ให้เกิดเสียงดัง เพื่อไม่ให้ใครสังเกตเห็น เบนซ์ที่พอมีความรู้เรื่องเครื่องยนต์บ้างช่วยต่อสายไฟ และในที่สุดก็สตาร์ทรถได้สำเร็จ เสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มผิดคาดทำให้พวกเขาตกใจ และรีบขี่ออกไปอย่างรวดเร็ว เบนซ์เป็นคนขับโดยมีแบงค์นั่งซ้อนกลางและเอ็มนั่งท้ายสุด ขณะขับออกนอกหมู่บ้านพวกเขารู้สึกว่ารถวิ่งเร็วผิดปกติแม้จะบิดคันเร่งเพียงเล็กน้อย ความเร็วก็พุ่งขึ้นอย่างน่าตกใจเอ็มที่นั่งหลังสุดตะโกนบอกว่า เฮ้ย เร็วชิบหาย มึงขับดีๆนะเบนซ์พวกเขาขับไปตามถนนเปลี่ยวความมืดรอบด้านทำให้บรรยากาศน่าขนลุก แต่ด้วยฤทธิ์เหล้าและความตื่นเต้นพวกเขากลับรู้สึกสนุกสนานเสียงหัวเราะ และเสียงตะโกนของทั้งสามดังก้องไปทั่วถนน กูรู้สึกเหมือนอยู่ในหนังเลยว่าแบงค์ตะโกนด้วยความตื่นเต้น เออ มันชิบหาย เอ็มเห็นด้วย แต่ความสนุกของพวกเขาก็ต้องสะดุดลงเมื่อจู่ๆพวกเขาก็เห็นชายคนหนึ่งยืนโบกมือกลางถนน ใบหน้าของเขาซีดเผือดและมีรอยแผลน่ากลัวเบนตกใจจนเกือบเสียหลักแต่ก็รีบหักหลบและเร่งความเร็วหนี ไอ้เหี้ยนั่นมันผีชัดๆแบงค์ตะโกนด้วยความกลัว แต่เอ็มหัวเราะและบอกว่ามึงเมาไปแล้วไม่มีผีหรอกคงแค่คนเมาเดินโซเซมาเฉยๆอย่างไรก็ตามไม่ว่าจะขับเร็วแค่ไหนชายคนนั้นก็ยังคงปรากฏตัวอยู่ข้างหน้าเสมอ บางครั้งยืนกลางถนนบางครั้งโผล่ออกมาจากพุ่มไม้ข้างทางทำเอาทั้งสามขวัญผวา เฮ้ยทำไมมันตามเรามาได้วะแบงค์ถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ กูกูว่าเรากลับกันเถอะเบนซ์เริ่มกลัวพยายามเบรกรถแต่รถกลับไม่ยอมช้าลง ด้วยความหวาดกลัวเบนซ์ตัดสินใจเลี้ยวเข้าซอยเปลี่ยวหวังจะหลบหนีแต่กลับพบว่าตัวเองมาโผล่ที่สุสานเก่าแก่รถดับกระทันหันและไม่ยอมสตาร์ทอีกเลย ขณะที่ทั้งสามกำลังงุนงงจู่ๆก็มีเสียงกระซิบดังขึ้นว่าขอบใจที่พามาส่ง พวกเขาหันไปมองและพบว่าที่เบาะหลังมีชายร่างกายเละเทะสภาพเหมือนเพิ่งประสบอุบัติเหตุรุนแรงกำลังยิ้มให้ ทั้งสามกรีดร้องด้วยความตกใจและวิ่งหนีออกจากสุสานอย่างไม่คิดชีวิต พวกเขาวิ่งไปตามถนนมืดๆโดยไม่รู้ทิศทางเสียงหัวเราะอันน่าสะพรึงกลัวดังไล่หลังมา มันตามมา มันตามมา แบงค์ตะโกนด้วยความหวาดกลัว วิ่งเร็วๆเข้า เบนซ์ตะโกนสั่งพยายามดึงเพื่อนทั้งสองให้วิ่งเร็วขึ้น ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงถนนใหญ่แต่โชคร้ายที่รถบรรทุกคันหนึ่งกำลังแล่นมาด้วยความเร็วสูง เบนซ์พยายามดึงเพื่อนทั้งสองให้หลบแต่เอ็มสะดุดล้มลงกลางถนนพอดี เอ็ม ระวัง แบงค์ตะโกนเสียงหลง เสียงเบรกดังสนั่นตามด้วยเสียงกรีดร้องและเสียงปะทะอันรุนแรง ร่างของเอ็มกระเด็นไปไกลหลายเมตรเลือดไหลนองพื้นถนน แบงค์และเบนซ์รีบวิ่งเข้าไปดูอาการเพื่อนแต่ก็สายเกินไปเอ็มเสียชีวิตในทันที ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวราวกับเห็นอะไรบางอย่างในวินาทีสุดท้าย คนขับรถบรรทุกรีบลงมาดูเขาตกใจมาก และรีบโทรเรียกตำรวจและรถพยาบาล แบงค์และเบนซ์ยืนงงงันด้วยความช็อกไม่รู้จะทำอย่างไร เอ็ม เอ็ม ตื่นสิวะ แบงค์พูดเสียงสั่นน้ำตาไหลอาบแก้ม เบนซ์ยืนนิ่งไปด้วยความตกใจเขารู้สึกผิดอย่างรุนแรงที่เป็นคนขับรถ กูกูขอโทษ กูไม่ได้ตั้งใจ เขาพูดเสียงแผ่ว ขณะที่รอเจ้าหน้าที่มาถึงจู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ดังแว่วมา เมื่อหันไปมองพวกเขาเห็นรถคันที่ขโมยมาจอดอยู่ไม่ไกล และมีชายคนหนึ่งยืนพิงรถอยู่ เขายิ้มให้พวกเขาก่อนจะหายวับไปพร้อมกับรถ มึง มึงเห็นไหม แบงค์ถามเบนซ์ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เบนซ์พยักหน้าอย่างช้าๆใบหน้าซีดเผือด เห็นแต่มัน มันเป็นไปไม่ได้ ตำรวจมาถึงและสอบปากคำทุกคนแบงค์และเบนซ์ไม่กล้าเล่าเรื่องการขโมยรถและเรื่องผี พวกเขาบอกแค่ว่าพากันมาเดินเล่นและเกิดอุบัติเหตุขึ้นตำรวจสงสัย ในคำให้การของทั้งสองแต่ก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่จะเอาผิดได้ หลังจากเหตุการณ์นั้นชีวิตของแบงค์และเบนซ์เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงทั้งสองตกอยู่ในภาวะซึมเศร้า รู้สึกผิดกับการตายของเอ็มและหวาดกลัวกับเรื่องราวประหลาดที่เกิดขึ้น วันต่อมาขณะที่ทั้งสองกำลังเดินทางไปงานศพของเอ็ม พวกเขาผ่านบ้านร้างที่เคยขโมยรถมา และพบว่ามีการจัดงานศพอยู่ในบ้านหลังนั้นพอดี ด้วยความสงสัยพวกเขาจึงเข้าไปถามไถ่ เจ้าของบ้านเล่าว่าลูกชายของเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์เมื่อสามวันก่อน และวันนี้เป็นวันเผาเขาตั้งใจจะบริจาครถคันนั้นให้วัดหลังจากเสร็จงานศพ แบงค์และเบนซ์รู้สึกเหมือนถูกสาปแช่งพวกเขาสารภาพการกระทำของตนด้วยความสำนึกผิด เจ้าของบ้านไม่โกรธแต่กลับขอบคุณที่พวกเขาช่วยพาวิญญาณลูกชายไปส่งที่สุสาน ทำให้เขาสามารถไปสู่สุคติได้ แต่ทำไมต้องพาเพื่อนของพวกเธอไปด้วยล่ะ เจ้าของบ้านถามด้วยน้ำเสียงเศร้าๆทำเอาทั้งสองขนลุกซู่ หลังจากวันนั้นทั้งแบงค์และเบนซ์เลิกเที่ยวเตร่และหันมาตั้งใจเรียนพวกเขาไม่กล้าขับขี่มอเตอร์ไซค์อีกเลย และมักจะฝันร้ายถึงเหตุการณ์ในคืนนั้นอยู่บ่อยๆ แบงค์เริ่มเข้าวัดทำบุญเป็นประจำหวังว่าจะช่วยให้วิญญาณของเอ็มได้ไปสู่สุคติ ส่วนเบนซ์หันไปพึ่งจิตแพทย์เพื่อรักษาอาการซึมเศร้าและความรู้สึกผิดที่ฝังลึก ครอบครัวของทั้งสองก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักพ่อแม่ของแบงค์เริ่มให้เวลากับลูกมากขึ้น พยายามเยียวยาจิตใจที่บอบช้ำของเขา ส่วนพ่อของเบนซ์ก็ตัดสินใจเลิกเหล้าและพยายามปรับปรุงตัวเพื่อช่วยดูแลลูกชาย ทุกปีในวันครบรอบการจากไปของเอ็มทั้งสองจะไปทำบุญที่วัดและอุทิศส่วนกุศลให้เพื่อน รวมถึงวิญญาณของชายปริศนาคนนั้นด้วย โดยหวังว่าวิญญาณของพวกเขาจะได้ไปสู่สุคติ แต่บางครั้งในยามค่ำคืนพวกเขาก็ยังได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์แว่วมาจากที่ไกลๆ พร้อมกับเสียงหัวเราะของเอ็ม ราวกับว่าเขายังคงซิ่งรถอยู่บนถนนสายนั้นตลอดกาล เวลาผ่านไปหลายปีแบงค์และเบนซ์เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ทั้งสองประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่เหตุการณ์ในคืนนั้นก็ยังคงตามหลอกหลอนพวกเขาอยู่เสมอ แบงค์กลายเป็นนักกฎหมายที่คอยช่วยเหลือเยาวชนที่กระทำความผิดพยายามชี้แนะ แนวทางที่ถูกต้องให้กับพวกเขา ส่วนเบนซ์หันมาเป็นวิศวกรยานยนต์คอยพัฒนาระบบความปลอดภัย ให้กับรถจักรยานยนต์เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเหมือนที่เกิดขึ้นกับเอ็ม ทั้งสองยังคงรักษามิตรภาพกันไว้แม้จะมีช่วงเวลาที่ห่างเหินกันไปบ้างแต่พวกเขาก็ยังคงติดต่อกันอยู่เสมอ โดยเฉพาะในวันครบรอบการจากไปของเอ็ม ในวันครบรอบปีที่ ยี่สิบ ของการจากไปของเอ็มแบงค์และเบนซ์ตัดสินใจกลับไปที่หมู่บ้านเก่าอีกครั้ง พวกเขาแวะไปที่บ้านร้างหลังนั้น ซึ่งบัดนี้ได้กลายเป็นวัดเล็กๆไปแล้ว ขณะที่กำลังจุดธูปไหว้พระจู่ๆพวกเขาก็รู้สึกถึงลมเย็นๆพัดผ่านและได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาว่าขอบใจนะเพื่อน ก่อนที่เสียงหัวเราะคุ้นหูจะดังขึ้นแว่วๆตามมาด้วยเสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ที่ค่อยๆเลือนหายไปในสายลม แบงค์และเบนซ์มองหน้ากันด้วยความตกใจก่อนที่รอยยิ้มจะผุดขึ้นบนใบหน้าของทั้งคู่ พวกเขารู้สึกเหมือนภาระอันหนักอึ้งได้ถูกยกออกไปจากบ่าในที่สุด พวกเขาก็ได้รับการอภัยจากเพื่อนรักแล้ว เรื่องราวของพวกเขาได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันในหมู่บ้าน เป็นบทเรียนสอนใจให้กับเยาวชน รุ่นหลังถึงผลร้ายของการกระทำผิดและการขับขี่ด้วยความประมาท แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นเรื่องราวของมิตรภาพการให้อภัยและการไถ่บาปที่แม้แต่ความตายก็ไม่อาจพรากไปได้